สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ กินก๋วยจั๊บครับ อืม นี่ครับสาเหตุจากโควิดเป็นเหตุครับร้านนั่งกินไม่ได้ครับข้างทางอย่างเดียวครับจอดในซอยอย่างเดียวเลยครับ โอ้ชีวิตคนส่งของ อร่อยจริงๆก๋วยจั๊บวันนี้ดูบรรยากาศครับโอ้โหร้อน เย็นสบายดีครับลมโกก ดูดูเอาไว้ชีวิตความลำบากของกู ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันมาแล้ว ตายก็ไม่มีโรงพยาบาลรักษาติดก็ไม่มีโรงพยาบาลรักษา ไปตรวจเจอโรงพยาบาลก็ไม่มีรักษา โอ้ คิดมั่งสมองมึงอะ เบื่อเนี่ย ประเทศไทย วัคซีนดีๆก็ไม่มาฉีด อืม ไปละแค่นี้พอเบื่อมากมาย พูดไปแค่นั้นน่ะ เขามันขั้นสมองอันนั้นน่ะ เอ้ยสมองมันขั้นเขาเออ